จากที่ก่อนนะครับได้ดูแอป <laughs> ทาสแมวไปแล้ว ทีนี้เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้ทาสของเรา หมายถึงนายทาสของเราไม่อยู่ ไปไหนไม่รู้ อันนี้โฟที่เขียนนะครับเริ่มจาก อัดเสียงของแม่ อัดเสียงของแม่เสร็จแล้วก็แปลงให้มันเป็น8บิตเพื่อที่จะขนาดเล็กๆ ขนาดเล็กๆแล้วก็แปลงเป็น16บิตยัดใส่ ESP32 ในว่า ความจุไอ้ตัวนี้มันเล็กมาก การจะเอาเสียงเข้าไปในเนี่ยต้องใช้แบบ ขนาดไม่ใหญ่เนาะหน่วยความจำของตัวมันเนี่ย มีขนาดเล็ก จากนั้นก็ใช้ library ของเกม Sound ใช้ Wi-Fi เพื่อที่จะต่อ Wi-Fi ตัวนี้มันมี Wi-Fi ในตัว ก็มี library ของ JSON แล้วก็ Ionic เพื่อที่จะต่อกับตัว Firebase ใช้ Thunkable ในการเขียนโปรแกรม ต่อกับลำโพงก็เรียก คุณแมวที่ได้จากเสียงตัวนี้ แล้วก็ไปสั่ง Servo Motor อันนี้ก็เป็น Firebase นี่เป็นโปรแกรมเบื้องต้น แอปพลิเคชันก็จะเอามาลงในโทรศัพท์ตัวนี้ แล้วทำการเรียกคุณถุงทองนะครับ
ทองมากินข้าว
นี่ก็เป็นเสียงแม่ที่อัดไว้นะ
ทองมากินข้าว
เรียกเมียว <laughs> แต่เสียงเมียวนี่ พอดีว่าตัดอีเมียวออกมันก็เลย นั่นหน่อย แล้วก็ถ้าเมียวมาแล้ว
ทองมากินข้าว
แล้วก็ กด ให้อาหาร อันนี้ก็จะเปิดให้อาหารลงนะครับแต่มันไม่ลงมัน นี่เป็น servo motor เอาใหม่ ต้องเอาแบบอันนี้ใหม่เพราะว่าผมทำไม่มีเวลาทำ กดให้อาหาร ไหล <laughs> มาดิ
ทองมากินข้าว ทองมากินข้าว
ไปไหนไม่รู้ ก็ดึกแล้วเนาะไม่อยากเปิดแรง ให้อาหารสิ มันไม่ไหล มันแน่นมาก ไปออกแบบใหม่แล้วกัน จบโปรเจกต์ mini project ครับ